ค่ะสวัสดีค่ะเอเองนะคะค่ะก็วันนี้นะคะเอพามาชมเจ้ารถ Honda BR-V รุ่นท็อปสุดปี 2017 นะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นรถเทสไดนะคะไมล์น้อยไมล์วิ่งไปเพียง 62,000 กิโลเท่านั้นนะคะรถสวยสภาพดีเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะคันนี้เนี่ยราคาตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะดาวเริ่มต้นที่ 0% ได้เลยนะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นรถครอบครัวนะคะอเนกประสงค์นะคะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ ด้านหลังจะมีแอร์ตอนกลางนะคะด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะเบาะภายในของเขานะคะจะเป็นสีดำเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะคะเบาะด้านหลังเนี่ยหรือเบาะแถวที่ 3 ก็สามารถพับได้นะคะเผื่อลูกค้าท่านใดที่ไม่ได้ใช้งานนะคะก็พับเก็บได้เลยนะคะอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอจะพามาดูด้านหน้ากันนะสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดระบบ push start เรียบร้อยนะคะหน้าจอสัมผัสพร้อมกล้องหลังให้เรียบร้อยนะคะภายในหน้าคอนโซลสวยสะอาดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นเบาะตอนกลางนะคะพับได้นะคะแล้วก็นั่งสบายมากๆนะคะกว้างมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะวิ่งไปที่ 62,542 กิโลนะคะอันนี้ของเราการันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% เลยนะคะออปชั่นต่างๆนะคะครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอร์ออโต้นะคะหน้าจอสัมผัสพร้อมกล้องหลังนะคะเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์เรียบร้อยนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ